นี่นะครับ โฉมงามของเรา อันนี้คือโฉมหน้าของเชฟนะครับ วันนี้เชฟจะรังสรรค์เมนูอะไรให้เราครับ
ซาซิมิครับซาซิมิ
ซาซิมิโฉมงามนะครับ ที่เราตกได้กันเมื่อวาน อันนี้เป็น
มีต้องสะอาดนะครับมีต้องสะอาด
ตัวเล็กนะครับ มีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ดูขนาด ถังนี้ขนาดกี่ลิตรครับ
60ครับ
ฮะ ก็เกือบเต็มฝานะ เชฟมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ปากเกร็ดครับปากเกร็ด
อ๋อเรียนมาจาก
อ๋อผมดูใน YouTube มาครับ
หมดกัน สังเกตนะครับเลือดไม่มีสักนิดเลยนะครับ นี่เราทำกันแบบบ้านๆนะครับไม่ต้องภัตตาคารอะไรนะ มาครับต่อที่เรา แล่ หนังออกไปแล้วนะครับ ดูสเต็ปการวางมือวางมีดนะครับ มันหนาขึ้นเรื่อยๆครับ
มันเล็กไง ปลายมันเล็กก็ต้องเอาหนาขึ้น เสร็จแล้วครับเชิญรับประทานได้
ผมแต่งเรียงสวยๆเลยนะครับผมจะได้ถ่ายรูป
โอ้โห
ไปอวดตะวงตะเบิร์ดมั่ง
เอาเป็นดอกไม้เลยไหม
ทำได้เหรอ นี่นะครับ การแต่งจานของเชฟเรา เขาเรียกดอกอะไรครับเนี่ย
ดอกไม้ครับ
โอเค
อันนี้ชิม ชิมกันเลยครับ ชิมชิม คาวไหมครับคาวไหมครับ
ไม่ครับแต่กำลัง นึกว่ามันเหมือน มันคล้ายอะไร รู้จักฮามาจิไหมครับ
ไม่เคยกินครับไม่เคยกินผมไม่กินของดิบครับ ผมทำอย่างเดียวครับ แม่งยุงกัด